สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะเกษตรพึ่งตนมื้อนี้ก็ หลังจากเฮาเอาอัน พวกหญ้าเนเปียพวกหญ้าหวานแช่น้ำแล้วก็หมกไว้ในถุงนะครับเนาะ เฮาออกมาจากถุงจะเป็นจังซี่พี่น้องนี่ครับผม อันนี้ออกมาจากถุงเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม ออกมาจากถุงแล้วเฮาก็ มาใส่หลุมครับผมใส่หลุมสร้างสองท่อนเนาะพี่น้องเนาะใส่หลุมสองท่อนนี่ครับผมเฮาก็วางสิครับผม วางให้หากมันนี่ครับ ให้หากมันอยู่อ่ะอยู่ใต้นะครับเนาะหากอันนี้เขาวางกับหัวจริงครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมเขาก็วางสิครับผมนี่วิธีวางเลยครับเด้อ แล้วก็กบ กบจะกบหลายพี่น้องกบน้อยๆให้มันเห็นเห็นนี่ครับผม กบให้มันเห็นแค่นี้เนี่ยให้มันเห็นหัวนี่ผม อืม นี่ครับ กบให้มันเห็นหัวไว้เนาะครับเนาะ กบให้เห็นหัวไว้เพราะว่าหยังเพราะว่าให้ ให้อากาศมันออกนะครับเนาะบางครั้งก็อาจจะหนาจุดทวนนะครับเนาะ ก็กดไปสิ อันก็เป็นยาที่เปียครับผมยาที่เปียบางครั้งมันก็ออกหากบางครั้งก็บ่ออกครับผมมันนี่ ถ้าก็กบเพื่อกันพี่น้องกับบ้างห้างกันก็กบเพื่อครับผม กบไปเห็นที่หัวนะครับเนาะ อันซึ่งนี่ออกหากหลายพี่น้องนี่นี่ครับ เอาแช่ไปสองคืนนี้พี่น้องสองคืนสองคืนหรือสามคืนนี่แหละครับผมนี่ก็ออกหากครับผม เนี่ยอันก็ออกหากนี่พี่น้องเห็นปะ นี่ครับกำลังออกหากเลย ออกหากเขาก็ ครับเขาก็เอาดินกบนะครับเนาะเอาดินกบเขาจะกบหลายกบพ่อสนิทครับผมนี่นี่ กบพ่อสนิทกับพ่อนี่ครับผม กบพ่อสนิทกับพ่อเขาจะกบหลายครับผม กบหลายเดี๋ยวมันสิเน่าเนาะครับเนาะบางครั้งผมมันตกแห้งบางครั้งถ้าหนาฝนมันตกแห้งมันสิเน่า เขาก็บ่อยากกบหลายก็อยากผมมันเน่าเขาก็เลยกบค่อยๆ กบน้อยๆครับผม ความก็เห็นเขาบอกว่ากบหลายฝนที่เน่าอันนี้ก็งานที่เปียนะครับเนาะ ปลูกสร้างมาได้ครับพี่น้องยางเปียยาหวานเขาก็ปลูกร่วมกันหมดเลย ครับผมเพราะว่าเขาต้องการขยายพันธุ์เนาะเอ้า โอ้มันเบิดแล้วนี่มาเดี๋ยวจะไปตัดไม้พี่น้อง นี่ครับอันนี้ก็ปลูกได้หลายครับผม ก็ปลูกจนเบิดแล้วครับผม อืม นี่ปลูกจนเบิดแล้ว ผมคนปลูกมือเศร้านี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ซุ้มนี่เพิ่งปลูกปลูกนะครับผมนี่กำลังออกหอครับผมนี่ฝนตกใส่ครับผมพี่น้อง เพิ่งปลูกวันไหนวะวันวันพุธเออวันอังคารนะครับเนาะ เพิ่งปลูกวันอังคารนี่ครับผมตกใส่เนี่ยนอออกนะครับผมพี่น้องนี่ นี่นอกำลังออกครับผมฝนตกใส่นะครับเนาะ ซุ้มนี่ที่ปลูกไว้ที่ปลูกไว้อ่ะ วันอังคารนะครับเนาะวันอังคารมันหยุดว่าปลูกอันนี้กำลังแตกนอพี่น้องเห็นบ่กำลังแตกเออซุ้มปลูกไปแล้ว นี่ ฝนมันตกกำลังแตกครับผม อันนี้ฟังสิครับผม นี่ต้นนี้กำลังแตกนอครับผม แตกนอแล้วอันนี้เขาปลูกไว้วันอังคารเนาะครับเนาะกำลังแตกนอ อันนี้ซุ้มนี้ครับบางตัวเขาก็ช่ำไว้ก่อนพี่น้อง ซุ่มนี่มันซ้ำไว้ก่อนซ้ำไว้ให้มาปลูก ครับผม นี่ครับ แตกนอกกันเลยแล้วครับผม อืมฝนมันตกใส่หลายอืม มื่อนี้ว่าจะตัดอีกสวนหนึ่งครับผมมันจะตัดอีกเอาไปเอาเอาไปช้ำอีกอันนี้มันก็แตก กำลังออกครับผมกำลังออกอืม กำลังออก นี่ครับพี่น้องหลังจากเขาตัดแล้วนะครับเนาะ เขาก็ตัดแล้วก็สิคนไปให้งัวครับผม คนไปงัวแล้วก็ โคนมันเขาก็สิเอา เอามาปลูกต่อนะครับเนาะ นี่ครับผม ตัดแล้วเขาจะไปงัวครับคนไปให้งัวแล้วก็โคนมันเขามาปลูกต่อครับผมเขาก็จะมาขยายนะครับเนาะครับผม อันนั้นจะตัดออกครับผม อืม อืมก็ค่อยตัดไปเรื่อยพี่น้องเพราะว่า ถ้าผมก็ปลูกแล้วแล้วก็อาทิตย์หน้าคงจะปลูกทั้งนี้ครับผม ค่อยขยายค่อยปลูกไปเลยถ้าเราปลูกเต็มแล้วมันก็ใส่ ทำให้หญ้ามันหลายครับผมก็พอดีครับผมเพราะว่าถ้าปลูกห่างแล้วหญ้ามันบ่เต็ม บ่เต็มแล้วเวลามันก็น้อยคือมันคือจังสวนใหญ่คือจังสวนใหญ่แต่ว่าหญ้าบ่เต็มมันก็น้อยครับผม เราต้องปลูกหลายๆปลูกให้หญ้ามันคุ้ม ให้ต้นหญ้ามันคุ้มพวกหญ้าหญ้าธรรมชาติเนาะครับเนาะเราต้องปลูกหญ้าในเปียหญ้าหวานหลายๆให้มันคุ้ม พี่น้องลองสังเกตบ้างสิครับผม เห็นบ่ทางนี้เห็นบ่ครับผมนี่ เราปลูกบ่หลายครับผมเราปลูกบ่แน่นปลูกบ่แน่นแล้วก็หญ้าธรรมชาติมันก็ขึ้นมาคุ้มเบิดเห็นบ่นี่ครับผม มาขึ้นมาคุ้มเบิด ขณะ เอาอ้อมอยู่ไกลยังเข้ามาเห็นบ่นี่ มันเข้ามาจะจังไดไกลยังวะ เห็นบ่ขณะเขาอ้อมไกลยังเข้ามาอยู่ อืม เขาอ้อมยังดีไกลยังเข้ามาพี่น้องเห็นบ่ ไก่อยู่นี่ไก่หลายครับผมไก่มันหลายพออยู่นี่ แต่บ่แม่นไก่เฮาดอกพี่น้องมีแต่ไก่เขาทั้งนั้นล่ะอืม เว้าไปก็อาจสิผิดกันซื่อๆเนาะครับเนาะก็บ่ได้ระบุย่อบ่หยังมากมายครับผมนะ มาต่อของเฮาครับผม อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นอ้อย อ้อยปริชาติเนาะครับเนาะ ที่มันเป็น ป้องแดงๆครับผมเรียกอ้อยปริชาตินะครับเนาะก็เอามาปลูกครับผมนี่เห็นบ่พี่น้อง ท่านี้มันห่างเพราะมันห่างแล้วคันนี้หญ้ามันขึ้นครับผมหญ้าธรรมชาติมันขึ้น เราต้องเอาหญ้าในเปียมาปลูกหญ้าว่ามาปลูกให้มันคุ้มเพราะมันคุ้มเบิดแล้วคันนี้มันก็สิ มันก็สิ บ่มีหญ้าธรรมชาติเนาะครับเนาะมันสิงามครับผม นี่ครับ อืม นี่ว่า อืม ก็งามอยู่ครับผม เดี๋ยวเอาไว้สนิทซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นั่นนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมเพราะว่าจะได้ถ่ายคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ โอกาสหน้าจะเฮ็ดใหม่ครับผมเดี๋ยวสิอาบน้ำไปเฮ็ดงานก่อนครับผมเพราะเวลามันมันมีจำกัดเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับผม